สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวิดีโอเกอร์จะมาพูดถึงคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามครับ หลังจากที่มีข่าวจากทางฝากฝั่งเกาหลีนะครับ ออกมาบอกว่าโมเมณัชชาสุขสดเนี่ยจะไม่ได้มาร่วมทัพซีเกมที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับ แน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ฮือฮาในทางฝั่งของแฟนๆกีฬาชาวไทยพอสมควรอยู่แล้วนะครับ ทางฝั่งของเวียดนามครับ ผู้ที่ต้องการที่จะคว้าแชมป์ซีเกมให้ได้นะ ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ว่าแฟนเวียดนามคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้ก็มีข่าวออกมานะครับว่าโมเมณัชชาสุขสดเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้มาร่วมทัพซีเกมนะครับที่แข่งที่บ้านเราในเดือนธันวาคมนะครับแน่นอนว่าตอนนี้โมเมนะครับเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยทีมไฮพาร์ทเนี่ยเก็บคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับแล้วตอนนี้ทีมไฮพาร์ทของโมเมเนี่ยทำผลงานได้เป็นอย่างดีครับในการที่พวกเขาลงแข่งไปหกนัดแล้วก็ชนะถึงห้านัดนะครับและชัยชนะเนี่ยมันคือการชนะห้านัดรวดเลยนะครับส่วนเกมที่แพ้เนี่ยก็แพ้ไปแบบมีแต้มนะแพ้ไปสองต่อสามเซตนะครับทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของทีมไฮพาร์ทเนี่ยโอ๊กมองว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะครับสามประสานงานโมเมโมมาแล้วก็คังโซวีนะครับ ด้วยด้วยเหตุปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุปัจจัยไหนก็ตามเนี่ยโอ๊กมองว่าตัวโมเมเองเนี่ยในการอยู่ช่วยทีมไฮพาร์ทเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ work แล้วก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับทำให้ไฮพาร์ทเนี่ยสามารถ run นะครับผลงานต่อไปได้แล้วก็ในเรื่องของการลงให้ทีมชาติไทยเนี่ยโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยของเราก็มี ตัวผู้เล่นที่สามารถขึ้นมาทดแทนได้รับโอกาสในซีเกมเนี่ยมากมายหลายคนนะครับแล้วก็บีมพิชยาก๊กรัมย์ครับถ้าบีมได้ลงเล่นอยู่เนี่ยโอ๊กมองว่าโอกาสของโมเมในทีมชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองโอ๊กนะส่วนตัวนะครับการที่โมเมอยู่ช่วยไฮพาร์ทเนี่ยโอ๊กว่าเป็นสิ่งที่น่าจะ work ที่สุดนะครับทั้งในตัวของทีมไฮพาร์ทเองนะครับแล้วก็ในแง่ของแฟนๆกีฬาเกาหลีด้วยนะครับที่พวกเขาก็เชียร์ไฮพาร์ทกันอยู่นะแฟนๆทีมไฮพาร์ทเนี่ยก็เชียร์ไฮพาร์ทกันอยู่ก็อยากให้ทางด้านของโมเมเนี่ยอยู่ครบอยู่แล้วในมุมมองโอ๊กมองว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่โอเคที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าในเกมทีมชาติเนี่ยตำแหน่งบีหลังเนี่ยก็มีหนูบีมพิชยาก๊กรัมอยู่ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามกันสักนิดนึงครับว่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราไปดูกันที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าต่อให้ไม่มีธนัชชาเนี่ยประเทศไทยก็ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวิภาวีเนี่ยเล่นได้ดีนะเสียดายที่เขาได้รับอาการบาดเจ็บ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยพวกเขามีนักกีฬาที่แข็งแกร่งมากมายฉันคิดว่าธนัชชาไม่ได้มาร่วมทัพเนี่ยพวกเขาก็ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิม และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้กระทบในเรื่องความแข็งแกร่งนะเพราะพวกเขามีผู้เล่นที่แข็งแกร่งมากมาย คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าพิมพิชยากกรำเนี่ยน่าจะรับหน้าที่ในตำแหน่ง โอ พี คือตำแหน่ง บี หลังเนี่ยอย่างไม่มีปัญหาและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยยังคงแข็งแกร่งเสมอ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีตัวเลือกมากมายนะเรื่องตรงนี้เนี่ยพวกเขาไม่เป็นปัญหาแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเสียดายวิภาวีฉันอยากให้เขาได้ลงเล่น และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าธนัชชาเนี่ยเป็นคนสำคัญของทางสโมสรที่เขาเล่นอยู่เขามีบทบาทสำคัญบทบาทหลักประมาณนี้นะเพื่อนนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยยังคงแข็งแกร่งเสมอถึงแม้ว่าจะขาดนักกีฬาไปพวกเขาก็ยังคงมีคนอื่นขึ้นมาทดแทนได้เสมอและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าธนัชชาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เล่นได้ดีมากๆเด็กคนนี้เนี่ยเล่นได้แข็งแกร่งเขาไม่มาซีเกมเนี่ยแต่ทีมชาติไทยก็ไม่ได้ลดความแข็งแกร่งลงอย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฝ่ายตรงข้ามยังคงที่ต้องระวังประเทศไทยเพราะพวกเขาอุดมไปด้วยนักกีฬาที่มีคุณภาพ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็บอกประมาณว่าฉันคิดว่ามีหลายคนที่จะขึ้นมาทดแทนธนัชชาได้ต่อให้เขาไม่มาแข่งซีเกมและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าในเรื่องการลงเป็นตัวจริงเนี่ยน่าจะเป็นพิมพิชยาที่ได้ลงเล่นฉันคิดว่าธนัชชาอยู่ช่วยไฮพาร์ทเป็นสิ่งที่ดีสำหรับสโมสร และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยอุดมไปด้วยคนที่มีพรสวรรค์มากมายฉันคิดว่าการที่ไม่มีธนัชชาเนี่ยจะไม่มีปัญหาอะไรและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าธนัชชาเป็นผู้เล่นที่ดีฉันคิดว่าเขาเนี่ยจะสามารถช่วยสโมสรได้เป็นอย่างดีและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีตัวเลือกมากมายคอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องยากที่พวกเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยต่อให้ไม่มีธนัชชาและนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งมุมมองของแฟนเวียดนามส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมองว่าต่อให้ไม่มีโมเมเนี่ยทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยก็สู้ลำบากนะครับเพื่อนๆเพราะว่าทีมชาติไทยของเราก็อุดมไปด้วยนักกีฬาที่มีมากมายแล้วก็มีคนขึ้นมาทดแทนตลอดอยู่แล้วนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับเท่าที่เท่าที่โอ๊กจับใจความแล้วก็ดูข่าวอะไรมาเนี่ยซีเกมของเราเนี่ยแน่นอนว่าไม่มียูฟ่า ไม่มียูฟ่าเพราะยูฟ่าเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บไม่มีน้องสองที่ยังฟื้นฟูร่างกายไม่ทันนะครับส่วนทางด้านโมเมเนี่ยตามกระแสตามข่าวที่ออกมาจากทางฝั่งฝั่งเกาหลีเองหรือว่าตามตามกระแสอะไรต่างๆเนี่ยโอ๊กมองว่าโมเมเองก็น่าจะอยู่ช่วยไฮพาร์ทแหละเพราะว่าบทบาทในทีมชาติของโมเมเนี่ยอาจจะมาเป็นเป็น support บีมไงอ่าในเรื่องของตำแหน่งตัวจริงอะไรแบบนี้โอ๊กว่าอาจจะไม่ได้ลงเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่ามีโมเมเนี่ยอุ่นใจไหมมีโมเมก็อุ่นใจกว่าจริงๆเพื่อนแต่ว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าตัวของโมเมเองครับมีบทบาทสำคัญต่อทีมไฮพาร์ทมากๆเพราะว่าตัวโมเมเองเนี่ยเป็นกำลังหลักครับในการทำแต้มเป็นกำลังหลักในการรับบอลเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กว่าถ้าไฮพาร์ทขาดโมเมเนี่ยเป็นเรื่อง เป็นเรื่องเลยเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วนะครับสมมุติถ้าไม่มีโมเมจริงๆเนี่ยคนอื่นๆที่จะขึ้นมาแทนโมเมในทีมไฮพาร์ทนะก็อาจจะเป็นทางด้านของเซอินหรือไม่ก็เซยันโอเคแหละสองคนนี้เกมรับโอ๊กถือว่าใช้ได้แต่เกมรุกเนี่ยโอ๊กพูดตรงๆว่าโมเมยังคงมีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย สามประสานงาน ในแดนในในแดนเขาเรียกว่าในในการตีบอลยาวนะครับก็ยังคงจะต้องเป็นโมมาคังโซวีแล้วก็โมเมอยู่ไม่งั้นไฮพาร์ทก็อาจจะลูดลงมาได้แล้วโอ๊กมองว่าการที่ได้อยู่ต่อในกับทางสโมสรเนี่ยมันก็ทำให้การต่อสัญญานะครับในครั้งต่อๆไปในปีต่อๆไปเนี่ยมันก็ดูที่จะมีความราบรื่นมากขึ้นเพราะว่ามันก็ได้เล่นต่อเนื่องเป็นกำลังหลักให้กับทีมได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กมองว่าตรงเนี้ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับส่วนทีมชาติไทยของเราจะสามารถคว้าแชมป์ได้ไหมในมุมมองของโอ๊กนะโอ๊กก็ยังเชื่อว่าพวกเรายังมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้แบบที่ก็ในมุมโอ๊กอะโอ๊กให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเกมกีฬาเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจนะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ย คือถ้าบิ๋มบีมนะครับพรพันธ์ และคนอื่นๆเนี่ยยังอยู่โอ๊กเชื่อว่าทีมชาติไทยของเราก็ยังคงที่จะมีความได้เปรียบในการที่จะคว้าแชมป์เพราะว่าเล่นในบ้านเราด้วยแล้วก็ในเรื่องของการเล่นเนี่ยโอ๊กว่าชุดใหญ่นะอันนี้ชุดใหญ่นะเราก็ยังคงเหนือกว่านะครับอ่ะส่วนส่วนในเรื่องของการเชียร์อะไรแบบเนี้ยโอ๊กว่าบ้านเราเดี๋ยวเพื่อนเสียงเชียร์กระหึ่มอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กว่าไม่ต้องกลัวยังไงทีมชาติไทยของเราก็จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆอ้าวก็ร่วมเป็นกำลังใจครับให้กับทางด้านของนักกีฬาไทยนะครับไม่ว่าจะ เป็นชนิดกีฬาไหนนะครับในมหกรรมซีเกมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาที่รับอาการบาดเจ็บด้วยนะไม่ว่าจะเป็นยูฟ่า น้องสองหรือแม้กระทั่งบุ๋มบิ๋มเองที่อยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่ไปแข่ง เป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆอย่างไรสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ